อันนี้ Aconatic 9,000 BTU พี่ถามผมว่าน้ำยาปกติไหมใช่ไหม น้ำยาพี่ยิ่งกว่าเกินปกติอีก น้ำยาเยเต็ม ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำยารั่วแต่ มันเย็นมากเกินไปเห็นไหม
อืม
ปกติแล้วมันจะอยู่ที่20องศา
ครับ
แต่ของพี่อยู่ที่15องศา ต่ำกว่าปกติ ต่ำกว่าปกตินี่หมายความว่า ข้างในแผงคอยเย็น มันเริ่มอุดตัน
อืม
คราวนี้เนี่ย ใช้ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ปกตินะ20 16ถึง20องศา แต่ของพี่มัน15องศา ต่ำคือเย็นใช่ไหม
อืม ครับ
ใช่ต่ำคือเย็น เย็นหมายความว่าถ้าพี่ ใช้ไปอีกสักประมาณสัก2เดือนถึง3เดือนปุ๊บเนี่ย แผงคอยเย็นข้างในอ่ะ มันเริ่มอุดตันแล้วไง มันระบายความเย็นไม่หมดนี่เห็นไหม
ครับ
ลงแล้ว14องศาแล้วถามว่าพี่เย็นไหมเย็น แต่ว่าเดี๋ยวใช้ไปอีกสัก 2-3 เดือนสังเกตดูง่ายๆนะ ท่อพวกนี้ มันจะเป็นน้ำแข็งไม่หมดเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมีอาการอย่างเงี้ย อีกสักประมาณสัก 2-3 เดือนนะเตรียมล้างได้เลย พอเป็นน้ำแข็งปั๊บเดี๋ยวเครื่องมันจะตัด แต่ตอนนี้นะตอนนี้ ยังไม่เป็นน้ำแข็ง
ครับ
แต่ถามว่าอีกใช้อีกสักพักหนึ่งสัก 2-3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว คอยเย็นแผงคอยเย็นเกิดการอุดตัน พอเกิดการอุดตันปั๊บมันก็เริ่มระบายความเย็นไม่หมด มันก็จะเป็นน้ำแข็ง
ครับ
อาการนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ พวกตัวรอบมอเตอร์ ตกก็จะเป็นไปได้แต่ผมเปลี่ยนให้พี่แล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่เขามาปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์ไม่สตาร์ท แต่ผมเปลี่ยนทั้งชุดสตาร์ท แล้วก็เปลี่ยนทั้งตัวรอบมอเตอร์ให้พี่แล้ว คราวนี้ที่เหลือก็คือ อีกสักประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนก็
ครับไม่ล้าง
ล้างแล้วในช่องผมมีวิธีการสอนล้างวิธีการล้างก็ หนึ่งอะ ถ้าพี่สังเกตดู แผงคอยพี่จะเห็นเลยไหมครับว่ามัน สะอาดเห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าส่องไปที่คอยเย็นเนี่ยข้างในเนี่ย เล็กน้อย
อืม
แต่ว่าที่มันตันเนี่ย มันตันข้างใน เพราะลมมันขึ้นมาจากด้านล่างนี่ฮะขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มาแยกออกสองทาง คราวนี้พวกสิ่งสกปรกอะ พวกฝุ่นแป้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะวิ่งมันจะเข้ามาจากทางด้านในแล้วออกด้านนอกเพราะฉะนั้น แผงคอยเย็นด้านหลังพี่จะเห็นว่ามันสะอาด
ครับ
แต่จริงๆแล้วด้านในไม่ได้สะอาดหรอก
ได้ นะ
ได้ ถ้าพี่ให้ผมล้างนะ อย่างน้อยๆพี่ต้องรอผมอีกประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงณตอนนี้วันนี้นะ เพราะฉะนั้นพี่เอากลับไปใช้ก่อน สัก3
ครับตามที่สะดวก
เดือน4 เดือนแล้วค่อยว่ากัน ถ้าจะล้างเองเดี๋ยวทักผมมาเดี๋ยวผมส่งวิธีการล้างให้พี่ ในช่องทางการไลน์เพราะผมทำเกี่ยวกับเรื่องของการให้ลูกค้าล้างเอง
ครับ
ลูกค้าถ้าอยู่ไกลๆผมให้ล้างเองหมด ไม่ต้องยกมา
ครับ
หลายคนแล้วก็ล้างเองกันหมด
ขอบคุณครับพี่
จะได้ไม่ต้องมาเสียสตังค์เรื่องของล้างเดี๋ยวจ้างช่างที่ไหนล้างก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ยยกมาแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ล้างจริงๆก็ ต้องเผื่อเวลาไว้ผมหน่อยนึงเพราะว่า มันต้องรื้อทั้งกล่องไฟ ออกนะ
ครับ
แล้วพี่เห็นแผ่นโฟมไหม แผ่นโฟมมันรองกล่องไฟ
ครับ
ต้องงัดแผ่นโฟมออกงัดแผ่นโฟมหน้าแผ่นโฟมหลัง แกะน็อตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วง้างชุดแผงรังผึ้งคอยออกแล้วก็ฉีดด้านใน
เอาน้ำฉีดเนี่ย
ใช่เอาน้ำฉีด ในส่วนของมอเตอร์ไอ้ที่ระวัง ก็มี ปล่องไฟก็หาถุงพลาสติกคลุมนะ ในส่วนของมอเตอร์ ก็หา อะไรครอบซะเพราะว่า มอเตอร์เนี่ย สำคัญคือช่องระบายความร้อนมันเนี่ย
ครับ
น้ำเข้าไม่ได้นะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยน้ำเข้าไม่ได้ก็หาอะไรคลุมซะ ในส่วนของพอเราคุมมอเตอร์ปุ๊บเราก็โบด้านในเนี่ย
อืม
ไม่งั้นเราต้องรื้อเยอะ
ครับ
ถ้าจะแบบรื้อโอ้โห รื้อแบบเอาโบออกมาล้างเลยเนี่ยปุ๊บโหเรื่องใหญ่
ครับ
ก็ ค่อยๆใช้น้ำฉีดเข้าไปข้างในแล้วค่อยๆแล้วก็ค่อยๆเอียงเครื่องเทน้ำออกมา
ครับ
วิธีง่ายที่สุด ไม่อย่างนั้นจะรื้อมอเตอร์ออกมารื้อโบออกมาโห
ดูยากนะครับพี่
รื้อเยอะถ้าถามว่ารื้อได้ไหมรื้อได้แต่รื้อเยอะแต่วิธีง่ายๆสุดคืออย่างที่ผมแนะนำคุณพี่อะว่า ให้ถอดกล่องออก แล้วก็ ถอดโฟมออก
ครับ
มีน็อตเห็นไหมครับน็อตมันจะมีน็อตตรงนี้เห็นไหม มันยึดระหว่างแผงคอยเข้าหากัน
ครับ
นะครับ พี่แกะน็อตออก
สองด้านเลยใช่ไหม
ทั้งสองด้านเลย แกะน็อตออกทั้งสองด้านเลยด้านนี้ด้านนู้นแล้วแผงรังผึ้งมันจะง้างออกได้แล้ว
อืม
คราวนี้ค่อยๆหาแปรง ลูดข้างใน แล้วใช้น้ำฉีดล้าง
ครับ
นะ
ครับ
สำคัญคือ ไอ้ท่อระบายน้ำด้านหลังเนี่ยเอียงมาทางด้านหลังนิดนึงหาอะไรรองด้านหน้า
ครับ
เครื่องมันจะเอียงอย่างนี้ใช่ไหมเครื่องมันจะเอียงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
แล้วพี่ก็ฉีดเข้าไปล้างข้างใน แล้วหาแปรงอะไรยาวๆค่อยๆล้างหรือ ซื้อน้ำยาล้างแผงรังผึ้งคอย ขวดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสัก50 บาท ค่อยๆฉีดแต่อย่าสูดดมนะ
น้ำยาล้าง
แผงรังผึ้งคอยซื้อตามร้านขายอะไหล่แอร์หรือขายอะไหล่รถยนต์แอร์รถยนต์มันจะเป็นขวดๆอ่ะ คราวนี้ของพี่บางทีมันฝังอยู่ข้างในไง เราล้างบางทีน้ำเปล่าบางทีไม่ออกมันเป็นขี้โคลนอ่ะ
อ่า
ไอ้รุ่นพวกนี้ มันจะเป็นขี้โคลน ถามว่าขี้โคลนมันมาจากไหน ขี้โคลนมันมาจาก ทาแป้งในห้อง
อ๋อ
ขี้โคลนมันจะเป็นแบบนี้ พี่เห็นไหมครับเนี่ยขี้โคลนเนี่ยฮะ เนี่ยครับนี่เห็นไหม
อืม
เนี่ยครับ ไอ้ฝุ่นพวกนี้ มันเข้าไปอย่างนี้ครับ วิ่งบูดขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วมันเข้าไปอย่างนี้ตันข้างใน คราวนี้ที่ผมบอกว่า คราวนี้ถ้า20 องศา 17 องศา 20 องศาปกติแต่ของพี่เห็นไหมครับฉ่ำเลยเห็นไหมครับแสดงว่าข้างในของพี่มันเริ่มแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่า เขาตันมากๆนะ แผงรังผึ้งตรงเนี้ยข้อตรงเนี้ย มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย สังเกตดูถ้ามันเป็นน้ำแข็งเลยนะแล้วมันขึ้นแล้วมันตัดนะ แสดงว่าแผงรังผึ้งพี่สกปรกแล้ว อ่ะคราวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ คราวนี้เวลามันเป็นน้ำแข็ง ตัวนี้ มันจะมีเซ็นเซอร์น้ำแข็งพี่เห็นไหมครับนี่พี่เห็นไหม
อ่าครับ
เห็นไหมครับ อันนี้เรียกเซ็นเซอร์น้ำแข็ง มันจะจับอุณหภูมิ ถ้าแอร์ที่สกปรก มากๆแผงรังผึ้งตรงคอยเย็นน่ะมันจะเป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งปุ๊บเซ็นเซอร์มันจะตัด
อืม
เครื่องจะตัดการทำงาน คราวนี้พี่ดับเครื่องไปน้ำแข็งมันละลายใช่ไหม พี่เปิดเครื่องใหม่ ก็ใช้งานได้แต่สักแป๊บหนึ่งสักประมาณสักครึ่งชั่วโมง มันจะเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว
ก็เป็นน้ำแข็งอีกแล้ว
อันนี้คือฟ้องเลยว่าแผงรังผึ้งคอยเย็นที่มันสกปรกแล้ว
อ๋อ
หรืออาการ คอมเพรสเซอร์ตัด มีหลายคนที่ใช้งานคอมเพรสเซอร์ตัดคอมเพรสเซอร์ทิปตัดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอนาคตพี่ข้างหน้า เป็นน้ำแข็งหรือคอมเพรสเซอร์ตัดแผงรังผึ้งคอยร้อนเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว เริ่มระบายความร้อนไม่ดีแล้วเพราะสกปรกแค่นั้นเอง คราวนี้
ก็นี้นะฮะ
ดูยังไงว่าน้ำยาหมดไม่หมด
ครับผม
ถ้ามีโอกาสได้หรือ เครื่องดู ให้สังเกตดูพี่ไม่มีตัววัดตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มี
ให้พี่ใช้สายตาดูเลยครับ ดูตามข้อต่างๆ เห็นไหมครับ
อืม
พี่เห็นไหมครับว่ามันเป็นหยดน้ำคือมันเย็นเห็นไหมครับ
ใช่
อันนี้แสดงว่าน้ำยาพี่ยังมีอยู่เต็มระบบ
ครับ
ถ้าตราบใดแล้ว พี่เปิดเครื่องพี่รู้สึกว่าอังถ้าเอ้ยทำไมวันนี้เราแอร์เราไม่ค่อยเย็นเลย แล้วเราอังดูโอ้เย็นชืดๆเย็นแต่ช่องข้างล่าง
อืม
ไม่เย็นช่องข้างบน ให้พี่รื้อเครื่องดูเลย สังเกตดูอุ้ยมันเย็นแค่นี้เองอะหรือมันมีอาการเป็นน้ำแข็ง บางส่วน
ครับ
เย็นแค่ประมาณแค่นี้ข้างบนนี่แห้งหมดเลยเนี่ยนี่แสดงว่าน้ำยาพี่มีปัญหาเรื่องรั่วแหละ
อ๋อ
แต่ณทองของพี่ตอนนี้ พี่ไม่มีปัญหาเรื่องรั่วหรอกพี่มีปัญหาคือว่าเดี๋ยวพี่จะใช้อีกสักประมาณสัก2 เดือน3 เดือน
สกปรกใช่ไหม
พี่จะต้องแกะล้างแล้วล่ะครับคราวนี้เดี๋ยวแกะล้างเองเดี๋ยวผม พี่ทักผมมาเดี๋ยวผมจะส่ง คลิปวิดีโอการล้างให้พี่
ครับ
ลองหาช่างแถวนั้นดู แล้วเอาคลิปวิดีโอผมให้เขาดู เขาล้างได้พี่จะได้ไม่ต้องตีรถมาเพราะว่าพี่อยู่ตั้งพระราม2ผมอยู่ปทุม แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องน้ำยารั่วหรือว่าไม่เย็นเดี๋ยวพี่ยกมาหาผม แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปที่นู่นแล้วหาช่างไม่ได้แล้วพี่จะล้างก็พี่ก็ ยกมาหาผมมาเช้าๆหน่อยนึง เพราะว่ามันล้างหลายชั่วโมงประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆโอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ